สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาเรียนเรื่อง มาตราแม่กมนะคะ เรามาดูซิว่ามาตราแม่กมคืออะไร มาตราแม่กมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ในมาตราแม่กมจะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียว ก็คือตัวมอม้านะคะ เราจะมายกตัวอย่างคำในแม่กมกันนะคะ คำนี้คือกโอมกม กมไม่โท ก้มค่ะ กโอมกม กมไม่โทก้ม ตัวมอม้าสีแดงๆนี้ก็คือตัวสะกดนะคะ ต่อไปสิคะ กแอมแกม แกมไม้โท แก้มค่ะ แกมไม้โทแก้มนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ จออิมอจิม จิมไม้โท จิ้ม น้ำจิ้มนะคะ คอรออีมอ อ่านว่า ครีมค่ะ คอรออีมอครีมค่ะ ทอเอียมออ่านว่า ถูกค่ะ อ่านว่าเทียมนะคะ ทอเอียมอเทียม ฟอแอมอแฟม แฟมไม้โท แฟ้มค่ะ นะคะ ดอเออมออ่านว่า เดิมค่ะ หออมอ อ่านว่าหอม ครูมาขอแถมเพลงให้สักเพลงนะคะ ก็คือเพลง มาตราแม่กม นักเรียนดูเนื้อเพลงนะ แล้วลองไปฝึกร้องดู กสะกดมอ นี่ก็มาตราแม่กม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กมสะกดมอ มอม้าวิ่งห่อขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กม นักเรียน ได้เห็นแล้วว่าจากคำที่ คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูในแม่กม คุณครูหาคำที่ มักมีความหมายและมีสระที่แตกต่างกันออกไป นั้นเวลานักเรียนทำใบงาน นักเรียนจะหาคำในแม่กมมาเขียน นักเรียนจะต้องนึกถึงความหมายของคำนะคะ นึกถึงสระหลายๆสระ หรือนึกถึงสิ่งของต่างๆ พืช ผัก ผลไม้ ที่เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กมนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ลองไปฝึกร้องเพลงดูนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งทำนองไปให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะลูกๆกอไก่ บ๊ายบายค่ะ